สวัสดีทุกท่านเข้าสู่ช่อง starhora amulet นะคะ ดาวฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง starhora amulet เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันบ่อยๆ และฝากกดถูกใจเพจ Facebook ดูดวงกับหมอดาวพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครที่อยากดูดวงแบบส่วนตัวให้ทักแชทมาทางแฟนเพจได้เลยค่ะ ดวงราศีพฤษภประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงการงานเดือนนี้การทำงานค่อนข้างเหนื่อย กว่าจะสำเร็จต้องตั้งใจมากๆ อาจต้องทำอะไรเดิมๆ หรือเจอความรู้สึกเดิมๆกลับมา ก็ให้ทำใจให้นิ่งเข้าไว้ มีสติให้มากๆ ไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรก็ตาม นิ่งไว้แล้วจะชนะแน่นอน ดวงการเงิน การเงินหามาได้เท่าไหร่ก็หมด เพราะนำมาใช้ในการสร้างความฝันของตัวเองให้เป็นจริง ถ้าความฝันเป็นจริง คุณคิดว่าชีวิตคุณจะมีความสุขที่สุด ยังใช้เงินเกินตัวอยู่ในช่วงนี้ต้องทำงานหลายๆอย่าง จึงจะได้เงินตามเป้า ดวงความรักเดือนนี้ ดวงความรักมีเกณฑ์เลิกรากันสูง ฉะนั้นใครที่ยังคบกันและกลัวว่าจะเลิกกัน ก็ต้องหมั่นเอาอกเอาใจอีกฝ่ายให้ดีๆ เพราะถ้าเลิกกันแล้ว โอกาสที่จะกลับไปคืนดีกันมันยากมากเลยนะคะ เดือนนี้ชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ต้องขยันอดทน พยายามต่อสู้กับการทำงานให้เยอะ อย่าเครียด หรือวิตกกังวลเกินเหตุ เพราะถ้ายิ่งคิดเยอะ คิดมากว่าใครคือคู่แข่งเราบ้าง ไม่ไว้ใจคนรอบข้างจะทำให้เกิดปัญหาได้ ยังไงมีสติให้มากๆ อย่าใช้อารมณ์นะคะ เดือนนี้สิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องพบเจอนั้น ถือว่ามีแต่เรื่องดีๆซะส่วนใหญ่ มีโอกาสได้พบปะสังสรรค์กับเพื่อนเก่า สิ่งที่คุณมุมานะมาตลอดกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หรืออาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายงานที่เป็นข่าวดีสำหรับคุณ ยังไงเดือนนี้ขอให้คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดีๆนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จตามที่คุณหวังไว้แน่นอนเลยค่ะ เดือนนี้ชาวราศีพฤษภควรหันมาดูแลตัวเอง พัฒนาบุคลิกของตัวเองให้ดูดี น่าสนใจ น่าเชื่อถือ เพราะจะส่งผลดีในเรื่องของการไปสมัครงาน ถ้าเรามีคุณสมบัติตามที่เขากำหนดไว้ จะมีโอกาสได้งานทำอย่างแน่นอนค่ะ